唯有心事毕生所之不变。
อืมอ่า ความหมายของเจ้าคือ ที่เจ้ายินดีติดตามข้าเป็นเพราะข้าเรียกใช้ชื่นชมเจ้าเหรอ
นั่นมันแน่นอน
อ๋อ สงสัยอีก งั้น เช่นนั้นถ้าหากมีคนชื่นชมเจ้ายิ่งกว่าเรียกใช้เจ้ามากกว่าแต่ไม่ใช่หวยชิ่ง เจ้าเต็มใจติดตามหรือไม่
นี่
ฮะ
จะเป็นไปได้ไง
ทำไม
แม้กระหม่อมไม่อาจเรียกได้ว่ามีความรู้โครงกลอนเต็มเปี่ยมแต่ก็รู้ว่ามีบุญคุณต้องทดแทนไม่มีทางทรยศนายเพื่อความรุ่งเรืองตัวเอง
ลูเลบ้างก็ได้มั้ง <laughs> ไม่ต้องตื่นเต้นขนาดนั้นข้าแค่พูดไปเรื่อยเปื่อย ถ้าหากข้ารับปากแล้ว
พระองค์ก็รับปาก
อ๋อข้าก็รับปาก ถ้าพูดเช่นนี้เจ้าก็ไม่นับว่าเป็นผู้ทรยศเพื่อความรุ่งเรืองแล้วฉะนั้นเจ้าจะรับปาก ติดตามผู้อื่นหรือไม่ พูดอย่างนี้แล้วกัน ภายใต้เงื่อนไขยังไงเจ้าจึงจะเต็มใจไม่ติดตามหวยชิ่งแล้วไปติดตามผู้อื่นเหรอ ตอบหน่อย อยากรู้ จะได้ทำตัวถูกนะ ถอนหายใจอีก เอา เฮ้ยนี่ เออ ต้องยอมใจพูดเลยเหรอ
ข้าเข้าใจแล้ว
เออเข้าใจอะไรอ่ะเอ๊ะเดี๋ยวเจ้าจะไปทำไมเล่า ถอนหายใจอีกแล้ว
ในเมื่อองค์หญิงพบคนรู้ใจอีกคนแล้วยังต้องยื่นมือเหนี่ยวรั้งอีกพระองค์วางใจ
ตอนไหน อ๋อ
กระหม่อมจะเก็บพระเมตตาต่างๆที่องค์หญิงมีต่อกระหม่อมเอาไว้ในใจเงียบๆไม่รบกวนอีก
เออเดี๋ยวไม่ไม่ต้องเงียบก็ได้อะ
ขอทูลลา
อย่าเพิ่งลาเดี๋ยวข้าคือข้าไม่ได้หมายความเช่นนี้ สวีชีอันจะเป็นบ้าอะไร
เฮ้ยโอ้โอ้โอ้ย
เขาบอกแล้วไม่ได้หมายความเช่นนี้
โอ้ยไม่สิพระองค์หมายความเช่นไรเล่า
เออคือ ข้าก็แค่พูดไปเรื่อยเปื่อย
พูดไปเรื่อยเปื่อยเหรอพระองค์ให้กระหม่อมเปลี่ยนไปพึ่งพิงผู้อื่นไม่ใช่รังเกียจกระหม่อมแล้ว
อืม
เป็นการไว้หน้ากระหม่อมเป็นครั้งสุดท้ายเหรอ
เออ ก็ข้าเป็นคนอื่นไง
แยกทางควรจะ
เอา ร้องเพลงอีก
ดื่มสุราไปนิดหน่อยก็อยากร้องเพลงเลย
ข้าสาบานหากข้ารังเกียจเจ้าขอให้ข้าถูกฟ้าผ่าไม่ได้ตายดี
กระหม่อมสีชีอันก็สาบานกระหม่อมมีใจภักดีเพียงองค์หญิงใหญ่ไม่ว่าวันหน้าฟ้าสูงสายน้ำยาวไกลเต็มไปด้วยขวากหนามก็ไม่เปลี่ยนเจตจำนงติดตามเพียงองค์หญิงใหญ่เท่านั้น
ดีมาก ดีมาก